ทุกคนต้องแก้กรรมคือแก้อารมณ์ของตัวเอง <coughs> ไม่มีใครช่วยได้ โยมหดหู่ใจเศร้าใจ ทุกข์ใจ ไม่มีใครช่วยโยมได้นอกจากโยมจะช่วยตัวเอง ด้วยการเสพคบธรรมะ ว่าอารมณ์ทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราของเรา เป็นธาตุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีของใคร เรากำลังมีอัตวาทุปาทานสำคัญมั่นหมายผิดว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูป รูปมีในตนตนมีในรูป เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนา เวลาสุขมาก็บอกสุขเป็นเราเราเป็นสุข เวลาทุกข์มาก็ทุกข์เป็นเราเราเป็นทุกข์ เราหดหู่ใจเราซึมเศร้าเราเป็นโรคอัลไซเมอร์เราเป็นโรคซึมเศร้า โรคพวกนี้จะไม่มีหรอกโยม ถ้าโยมมาเข้าใจ พุทธศาสนา คำสอนของตถาคตที่แท้จริง โลกเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระไปเลย นะเป็นเรื่องที่แก้ไขแบบได้ง่ายๆด้วย องค์ความรู้ในแบบอริยะ นะ ออกจากโลกอย่าไปยึดถืออารมณ์ต่างๆว่าเป็นของเราไม่ใช่ นี่คือพระองค์เรียกมันว่าอัตวาทุปาทาน เป็นองค์ความรู้เดียวที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกสอน